และตลอดทั้งคืนที่ผ่านมานะคะกำลังทหารจากศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองบัญชาการช่วยรบที่ 2 ค่ายสุรนารีกองทัพภาคที่ 2 นำเครื่องจักรรถแมคโครเข้าทำการเปิดทางระบายน้ำที่ท่วมขังบ้านเรือนของประชาชนและถนนภายในหมู่บ้านชีลองใต้ตำบลห้วยต้อนอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิรวมทั้งระบายน้ำที่ท่วมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของหมู่บ้านที่จมน้ำจนได้รับความเสียหายร้านค้าภายในหมู่บ้านค่ะแล้วก็มีการช่วยเปิดทางน้ำที่ท่วม 4 หมู่บ้านในเขตตำบลห้วยต้อนหลังจากที่เจอกับอิทธิพลของพายุโนอึลพัดผ่านจังหวัดชัยภูมิตั้งแต่วันที่ 18 กันยายนที่ผ่านมาจนส่งผลให้เกิดฝนตกหนักเป็นบริเวณกว้างและเกิดน้ำป่าจากเทือกเขาภูแลนคาไหลเอ่อเข้าท่วมปิดเส้นทางเข้าออกหมู่บ้านรวม 4 หมู่บ้านชาวบ้านนะคะต้องเร่งอพยพสิ่งของขึ้นจากที่สูงอย่างโกลาหล มีประชาชนถูกน้ำท่วมเสียหายบริเวณบ้านเรือนมากกว่า 300 หลังคาเรือนและเส้นทางเข้าออกหมู่บ้านถูกน้ำท่วมสูงจนทำให้ทั้ง 4 หมู่บ้านถูกตัดขาดรอการช่วยเหลือค่ะ ซึ่งกำลังทหารจากศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองบัญชาการช่วยรบที่ 2 ค่ายสุรนารีกองทัพภาคที่ 2 พร้อมด้วยหน่วยงานต่างๆต่างนำข้าวสารบะหมี่สำเร็จรูปปลากระป๋องและสิ่งของจำเป็นในการดำรงชีพไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุการณ์น้ำป่าไหลเข้าท่วมในพื้นที่เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น